สบายดีทุกคน มื้อนี้เราก็สิมาเฮ็ดเมนู อ่าหมกหน่อไม้ทุกคน <laughs> จะพาเวอร์กันเด้อทุกคนเด้อ จากอันซุปหน่อไม้ แกงหน่อไม้ แล้วก็มาหมกหน่อไม้มื้อนี้สิเฮ็ดโจ้มะอื้ออีได้หลานเพิ่นจะกินโจ้มะอื้อเพิ่นไปผ่ามะพร้าวแล้วทุกคน เราก็ซ้อมหน่อไม้ หน่อไม้หน่อไม้ไลทุกคนเลย หน่อไม้ไลกับหน่อไม้หยัง ปนกันไม้เพกเพกโจ้ ยามนี้หน่อไม้ก็สิหมดแหละเป็นแหนงน้อยๆแต่แกงนะแซ่บแซ่บทุกคนเอ้ยหน่อไม้แบบเนี้ย หมกกินก็แซ่บ ตัวมันแก่ๆอีเมะเพิ่นเอา ผ่ามะพร้าวอีกแล้วบัดนี้ เมนูหยังไอ้เชิด ฮะ
โจมาอื้อ
โจบะอือ <laughs> โจบะอือเพิ่นว่า ฮะ ว้าย ผ่าฟันมือย้อน ใส่ถุงยางกระทุบมันจะบ่เละ อ้าว ปวดเอาเลย ปวดเอาเลยปะกี้เอ้ย เข้มบ่ ทุบทุบหลายถุงยางมันสิขาด เอ้ยทุบแห้งทุบค่อยๆ มาเอออีแล้วมื้อนี้ เหลืองคักอันนี้เนาะ
มัน
สมเพิ่นเยอะอยู่ดอกน่ะ <laughs> ตั้งเลาะตั้งผ่ามะพร้าว บ่ค่อยสู้ได้ขูดทุกคนเลย
จะได้เวกมาใช่ไหม นางอยู่ให้มันไทยสิมี นางกินอยู่หันเนาะ
จูมาเออ อืมตัวนี้มันแม่
เนาะ ใช่บ่
อืม
อังของเขาอยู่เฮิรนก็ในนี้แหละ
นี่สุกแล้ว อันนี้อีเมะนึ่งบ่อันนี้นะแม่
เออนึ่งก็มันให้นะ
เมะนึ่งเอาเนาะ อย่านางใส่โคกกันทุกคน ซ่อมอย่านางต่ำ ตำสู้ชีวิต ลงเลย อีเมเพิ่นใส่ผู้สิคือ มันยังบ่อื้อก็มี ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย พอเนาะ
มันก็ติดเบาแหละ
<laughs> อืม ไปผักสะแงงนา
แม่มันบ่มีสติเลย
นี่หมกหน่อไม้ของเราก็สุกแล้วทุกคน ใส่ใส่ใส่ มันฮ้อน
แม่มันหักได้ตุ้มมาน่ะ โอ้ยอ้อ
ว้าวหอมมาเลยทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้เด้อทุกคนเฮาเฮ็ดให้เขาเจ้ากินก็บ่ได้กินเด้อทุกคนเอ้ย อ่าฝากทุกคนติดตามรับชมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เปิ้นในคลิปต่อไปนี้นะทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย